งานพระพุทธศาสนา หัวข้อ การสั่งสอนในพระพุทธศาสนา ความหมายของการสั่งสอน การสั่งสอน หมายถึง การถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจ คำแนะนำ หรือหลักธรรมแก่ผู้อื่น โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้ฟังได้รับประโยชน์ รู้จักแยกแยะผิดถูก ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง และหลุดพ้นจากความทุกข์ การสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ การสั่งสอนของพระองค์เรียกว่าธรรมเทศนา หรือการแสดงธรรม ซึ่งมีลักษณะเฉพาะที่เน้นให้ผู้ฟังเข้าใจด้วยตนเอง ไม่ใช่แค่จำหรือเชื่อตามอย่างเดียว พระพุทธเจ้าทรงใช้วิธีการสั่งสอนหลากหลาย เช่น ยกตัวอย่างประกอบธรรม เพื่อให้เข้าใจง่าย เช่น นิทานชาติก่อ ใช้เหตุผล และตรรกะ ให้ผู้ฟังพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณ สั่งสอนตามระดับจิตใจของผู้ฟัง เรียกว่าอนุโลมปฏิธรรม ทรงเปิดโอกาสให้ตั้งคำถามและสนทนาโต้ตอบ เนื้อหาหลักในการสั่งสอน 1. อริยสัจสี่ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค 2. ไตรลักษณ์อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา 3. หลักศีลธรรมจริยธรรมศีล 5 ศีล 8 ศีล 227 4. อปริหานิยธรรมหลักธรรมไม่ให้เสื่อม 5. โอวาทปาติโมกข์หลักการสั่งสอนสำคัญ 3 ประการ การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส จุดมุ่งหมายของการสั่งสอนในพระพุทธศาสนา เพื่อให้พ้นจากความทุกข์ เพื่อความรู้แจ้งเห็นจริง เพื่อให้เกิดปัญญา เพื่อให้คนสามารถพึ่งตนเองได้ เพื่อความสงบสุขในสังคม ตัวอย่างการสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรการแสดงธรรมครั้งแรก กาลามสูตรสอนให้ใช้ปัญญา อย่าเชื่อโดยไร้เหตุผล เวสสันดรชาดกสอนเรื่องการให้ทานอย่างบริสุทธิ์ใจ พุทธสุภาษิตคำคมธรรมะที่ใช้สั่งสอน เช่น อัตตนา โจทยตตานจงเตือนตนด้วยตนเอง ข้อคิดจากการเรียนรู้เรื่องการสั่งสอน การสั่งสอนควรใช้เมตตา ไม่ใช่อำนาจ คำสอนที่ดี ต้องทำให้คนเข้าใจและนำไปปฏิบัติได้ เราทุกคนสามารถเป็นผู้สั่งสอนได้ หากมีความรู้และเจตนาดี ผู้รับคำสอนควรมีใจเปิดรับและใฝ่เรียนรู้ สรุป การสั่งสอนในพระพุทธศาสนาเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเผยแผ่และอยู่คู่โลกมานานกว่า 2,600 ปี เพราะพระองค์ไม่เพียงแต่เป็นผู้รู้ แต่ทรงมีวิธีการสอนที่ลึกซึ้ง